บ้านหนองศาลาหรือบ้านหยังก็บ่รู้เพราะบ้านมาส่งยางแต่ว่ายายจ๋าเห็นเห็นงัวเพิ่นน่ะนะเห็นงัวเพิ่นว้างามงาม โม ป้า ผุดตื่นตื่นได้ งามงามแท้เพื่อนๆเด้นี่ แบบงามว้าลูกมีสุโตอันนั้นน่าจะเป็นเล่เพื่อนๆเล่แม่ได้เพื่อนๆนี่เล่แม่อันนี้น่าจะเป็น อันนั้นป้าลูกเพิ่นก็งามแท้ๆเอ้ยงามงาม นี่นี่งัวเพิ่นเลี้ยงงัวเพื่อนๆนี่เพิ่นเลี้ยงงัวนะคะเพื่อนๆนี่บ้านเพื่อนพอดีพอบ้านมาส่งของอะนะเพื่อนๆก็เลยแบบว่าเห็นอันนี้เพื่อนว้าย งามจะแท้ ว้าย เล่เปลือกมะขามเพิ่นเอ้ย วัวชาโลเล่อันนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยจ้าบ่แม่นบามันบามันเปลือกมะขาม นี่ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆแบบงามเลยค่ะ นี่ เป็นบามันนะนะเพื่อนๆนี่นี่ มอเพิ่นเห็นเอื้อยไป ไอ้ไปเพิ่นก็ไป แม่โคมแม่เพิ่นงามงามได้เพื่อนๆโคมแม่เพิ่นค่ะนี่เพิ่นก็สิตื่นยายจ๋าเพราะว่ายายจ๋าเป็น อันแปลกเนาะ ก็อู้สีขาวนี่นะโม นั่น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 นะ สีขาวนะเพิ่นน่าสีโตแม่ซะด้วยเพื่อนๆนี่ นี่ งัวเพิ่นก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์แหละเพื่อนๆนี่ตัวเด็ดเพื่อนๆ ชาโลเล่ ชาโลเล่เพื่อนๆ ตัวเด็ด ชาโลเล่เพื่อนๆชาโลเล่ชาโลเล่แม่เพื่อนๆงัวชาโลเล่นี่เพิ่นสิขุนได้เพื่อนๆเพิ่นสิขุนตัวผู้นะเพื่อนๆแล้วก็ น้ำหนักเพิ่นสิส่งสหกรณ์นะคะอันนี้ค่ะ เป็นชาโลเล่แม่แล้วเพิ่นก็อนาพร้อมนะคะเพื่อนๆป้า นี่ งัวสายพันธุ์นี้ยายจ๋าฮู้จักชาโลเล่เนื่องจากเคยเลี้ยงเนาะเคยเลี้ยงให้สหกรณ์นะนะเพื่อนๆเคยเคยเลี้ยงเคยขุนนะคะเพื่อนๆน้ำหนักถึงสี่ร้อยโลสี่ร้อยถึงห้าร้อยหกร้อยโลเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เพิ่นขุนเนื้อว่าง่ายๆนะคะอันนี้เป็นแม่พันธุ์ชาโลเล่นะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ยโชคดีมานค่ะที่ได้มาเห็นแม่พันธุ์ชาโลเล่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือแม่พันธุ์ชาโลเล่นะคะเพื่อนๆนี่ ป้าส่วนมากเพิ่น ส่วนมากเพิ่นสิสิขุนนะเพื่อนๆถ้าเป็นชาโลเล่นะคะอันนี้น่าจะเป็นงัวบ้านงัวบ้านนะคะเพื่อนๆเพราะว่าหูบ่ยาวคือบามันเนาะเพื่อนๆหูบ่ยาวคือบามันนี่ประมาณมานี่ป้า คอกเพิ่นก็เพิ่นก็ทำเล้าทำคอกเพิ่นน่าจะเป็นอ่าสมาชิกของสหกรณ์อยู่ถ้าทำเล้าลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆเนื่องจากส่วนมากถ้าทำเล้าลักษณะนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ งามมาก ราคางัวช่วงนี้เนาะเพื่อนๆน่าเห็นใจพี่น้องชาวเกษตรกรมากๆนะคะเพื่อนๆนี่น่าเห็นใจพี่น้องชาวเกษตรกรมากๆเพราะว่า ราคาตกต่ำราคาลงต่อเนื่องนี่อย่างงัวน้อยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ในตลาดวัวที่ยายจ๋าลงคลิปที่นายมนาเยียนะคะ ตัวละตัวละพันเพื่อนๆอาจจะเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆอาจจะเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะคะเราต้องเข้าไปเบิ่งในตลาดงัวช่วงนี้ยายจ๋าก็บ่ค่อยได้เข้านะคะเพื่อนๆในตลาดงัวนี่ ป้าเลียลูกเพิ่นแมบแมบเนาะเพิ่นได้ลูกกันเพิ่นได้ลูกตัวผู้นะคะ ถ้าชาโลเล่ได้ลูกตัวผู้นี่เขาสิมักมากๆนะคะเพื่อนๆเนื่องจากเขาขุนแล้วมันได้ดีกว่าตัวเมียตัวเมียมันสิอ้วนมันสิป้อมนะเพื่อนๆแต่ตัวนี้ยาวป้า งามจะแท้ งามอหลีงามค่ะ งามมากงามมากเดี๋ยวยายจ๋าลงคลิปก่อน นี่ งามเพื่อนๆงามมาก ทางบ้านอันอันนี้นี่นะอันนี้ศาลาเบิ่งศาลาบ้านบ่อบ้านอีหยังนี่นะเพื่อนๆพา เพิ่นเพิ่นดูแลลูกเพิ่นกระแทบกระแทบอยู่ ลูกไผ่ลูกมันแท้เนาะ นี่ นี่ อาจจะเป็นงัวไทยกลางผสมบามันนะเพื่อนๆบามันแดงบามันเปลือกมะขามนะคะเพื่อนๆเห็นบ่นะ บามันนี่ก็สิมีหลายมีอยู่สองสายพันธุ์บามันบาซินฮินดูอีหยังแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆยายจ๋าก็สิเว้าบ่ถูกนะคะขออนุญาตนะคะเพื่อนๆนี่ป้า งามแต่แต่เพิ่นให้แม่เพิ่นเบิ่งให้หาเม็ดหามันให้แต่เพื่อนๆนี่ก็คือคือความน่ารักเนาะเพื่อนๆความน่ารักของเพิ่นน่ะนะป้า นี่ ยายจ๋าก็เลยถือโอกาสป้าอันนี้เพิ่นก็อยากให้แม่เพิ่นเบิ่งคือกันนะคะเพื่อนๆเพิ่นก็อยากให้แม่เพิ่นอันนั้นคือกันนะ จันหมู่ได้ลื่นเพิ่นก็อยากให้แม่เพิ่นดูแลเพิ่นคือกันนี่ ตาเพ่งจะเสียเพื่อนๆ โอ้ถ้างั้นก็ตัวขาวตัวขาวตัวนั้นก็สิเป็นลูกของตัวนี้เพื่อนๆนี่ก็สิเป็นลูกของตัวนี้ สิเป็นลูกของตัวนี้นะคะเพื่อนๆตัวขาวยายจ๋าอยากถ่ายก็บ่ให้ถ่ายได้นี่ไปอยู่ไกลๆซะ นี่ เป็นวัวบามันเปลือกมะขามนะคะเพื่อนๆนี่ไป เปิดเปิดเพิ่นหาเม็ดหามันให้ลูก จะแม่นหูจักความขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะข้อมูลของยายจ๋าที่ให้มาอาจจะไม่ชัดเจนอันนี้คือยายจ๋า เห็นมันงามยายจ๋าก็เอามาเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งกันนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นงัวบามันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าน่าจะผสมแบบงัวไทยกลางงัวไทยแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าอาจจะว่าผิดว่าถูกเนาะเพื่อนๆถ้าเป็นบามันก็จะมีแบบคอยาวคอเลยคอหมกนะสันคอใหญ่แบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ลักษณะท่าทางของเพื่อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ยจังแม่นหู้ให้แม่หาเม็ดหามันให้ จะเป็นหูจักความนี่ยายจ๋าก็เลยบรรยากาศนะคะ อันนี้บรรยากาศกลางทุ่งนาพอดีมีธุระธุรังนะก็เลย อันนี้ให้เพิ่นนี่นี่นี่ว้ายชาโลเล่ขุนเนื้อนะคะเพื่อนๆชาโลเล่ขุนเนื้อนะคะ อันนี้แหละคือชาโลเล่นะคะผู้ป้าลูกสิกินก็บ่อยากให้กินบ่สาวป้าลูกน้อยสิกินก็บ่อยากให้ลูกกินห่วงนมแล้วลูกใหญ่แล้วก็ห่วงตัวผู้นะคะ ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้ ลูกน่าจะเป็นอ่าบราห์มันเพื่อนๆนี่ เพราะว่าลักษณะท่าทางเพิ่นน่ะนะเพื่อนลักษณะท่าทางเพิ่นน่ะนะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นอย่างเขาเจ้าแถวนี้ถึงอยากได้แต่บราห์มันมันทรงใหญ่อะนะเพื่อนๆทรงใหญ่เลี้ยงง่ายนะเพื่อนๆถ้าเปรียบเทียบกับอ่างัวโคเลยแบบนี้นะเพื่อนๆงัวโคเลยหรืองัวอื่นๆอันนี้เป็นเล่แม่เนาะเพื่อนๆถ้าเป็นเล่แม่นี่ การขุนเนื้อมันสิค่อนข้างสิใช้ระยะเวลานะเพื่อนๆและก็การดูแลสิค่อนข้างสิดูแลสูงแบบนี้นะเพื่อนๆดูแลสูงนี่เพิ่นเจ้าของเพิ่นก็หัวได้ว่าจะถ่ายถ่ายคลิปนะเพื่อนๆนี่ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งอันนี้ชาโลเล่ถือโอกาสถือโอกาสงามอ้วนมากเพื่อนๆงามอ้วนสีสันลักษณะงามสีสันนี่งามเพื่อนๆสีสันงามสีสันอ้วนนี่สีสันดีค่ะเพื่อนๆนี่นี่เออเพิ่นบ่ห่วงนะคะ ถ้าเพิ่นห่วงเพิ่นก็สิเลี้ยนใส่ยายจ๋าเลยนะนี่ เพราะว่ามันเสี่ยงอยู่ได้เพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆนี่ว้ายนี่งามมากอาโมอยากมาหาอาโมใจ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 มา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 นี่ลูกเร็วใจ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 มานี่ลูกมานี่ใจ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 วะจะกินมือกันบะจะกินมือกันบะมาน้อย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 มานี่โอ้ยใหญ่เพื่อนเพื่อนใหญ่หนาเพื่อนเพื่อนใหญ่หนาฮึกเหนียงนะเพื่อนเพื่อนนี่คือบราห์มันละเพื่อนเพื่อนนี่ใหญ่หนาฮึกแบบนี้เป็นบราห์มันนะคะเพื่อนเพื่อนฮึกใหญ่แบบนี้ เป็นบราห์มันนะคะเพื่อนเพื่อนบราห์มันนี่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 อันนู้นไอ้นี่นะคะเพื่อนๆมันโครงสร้างเขาสิฮึกเขาสิหนานะคะ เป็นบราห์มันโครงสร้างดีอะเพื่อนๆโครงสร้างดี โตฮึกโตใหญ่หนังหนาเพื่อนๆหนังหนาสีสันชัดเจนนะนะเพื่อนๆพี่ยวงหนังหนาสีสันนี่ชัดเจนแม่เพิ่นทั้งปุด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 ใส่ยจ๋าอยู่ได้เพื่อนๆนี่แม่เพิ่นนะทั้งใส่ยจ๋าปืดปาดปืดปาดเดี๋ยวมานี่ลูกน้อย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 ป้างามมากเพื่อนๆนี่งามแหงนี่งามมากงามแหง ขอบใจนะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะที่อุตส่าห์มาเป็น นี่ ใหญ่นางใหญ่เนียงใหญ่เออ <laughs> นางใหญ่เนียงใหญ่เด้อเพื่อนๆพวกเบิ่งกระตนกระโตนี่ งามเพื่อนๆงามงามมากๆนะคะเพื่อนๆนี่แม่เพิ่นก็จะห่วงยายจ๋าอยู่นะคะเพื่อนๆงามงาม นี่ บรรยากาศนะคะ เป็ดเทพ เป็ดเทพหรือว่าเป็ดอันน่ะเพิ่นน่ะนะนี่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  เดี๋ยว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  นี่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  นี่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  เป็ดเทพตัวบักใหญ่น่าจะเป็นแม่พ่อพันธุ์เพิ่นนะคะเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์นี่นี่ ตัวบิ๊กเลยยายจ๋าได้โอกาสมาถ่ายคลิปมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งเลยนะคะเพื่อนๆนี่ มาเมื่อเดียวได้หลายรายการคัก อันนี้เอิ้นว่าเป็ดเทพเนาะเพื่อนๆนี่เป็ดบ้านเฮาแบบนี้บ่แม่น แต่ตัวขาวตัวนั้นคล้ายๆเป็ดบาหลีเนาะเพื่อนๆนี่แต่บ้านเฮาเอิ้นเป็ดเทพเพื่อนๆ อันนี้อันนี้ปาน ปานเพิ่น ผักกับเพื่อนๆปานเพิ่นกำลังเห็ดไข่เห็ดหังอยู่นะคะนี่ งามงามเป็ดเทพเป็ดเทพขาว ยายจ๋าก็ได้โอกาสนะคะเพื่อนๆนี่เป็นเป็ดเทพเนาะเพื่อนๆจะทั้งสีมีสีดำสีหยังแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็สีออกเขียวๆเหลื่อมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆว่าอ่า เพิ่นได้แนวพันธุ์มาแบบใดลักษณะแบบใดแบบนี้นะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้เป็นเป็ดเทพขาวโอ้ยยายจ๋ามักมากแบบนี้อยากได้เด้ นี่ ป้า บรรยากาศเพิ่นคักป้าเดี๋ยวยายจ๋าให้ไปเบิ่งใกล้ งามงามพอ นี่เพื่อนๆ ไก่เพิ่นก็โอ้ย อุดมสมบูรณ์มากๆเพื่อนๆ อุดมสมบูรณ์แห้ง ป้าห่วง ไก่แม่นี่อีหยังคือเลี้ยงลูกดกแท้เพื่อนๆเบิ่ง ลูกดกแท้